ค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะตรวจพบอาวุธและเครื่องกระสุนหลายรายการ เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดนราธิวาสได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามคนร้ายในคดีที่เกี่ยวข้องกับเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเจ้าหน้าที่ได้เชิญผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาและเครือญาติของบุคคลต้องสงสัยเข้าร่วมสังเกตการณ์เพื่อสร้างความมั่นใจและความโปร่งใสในทุกขั้นตอนโดยในพื้นที่ของหมู่ที่ห้าตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสได้ควบคุมตัวนายอาสุวรรณนะคะสงวนนามสกุลค่ะผู้ต้องสงสัยและตรวจยึดสิ่งของภายในบ้านที่สำคัญประกอบด้วยกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก จำนวน ยี่สิบ นัดอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาด จุดสองสอง กล่องกระสุนปืนขนาด สามแปดศูนย์ ค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญตัวนายอสุวรรณไปยังสถานีตำรวจภูธรตากใบเพื่อลงบันทึกประจำวันก่อนนำส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจร่างกายและส่งตัวไปยังศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก เพื่อเข้าสู่กระบวนการซักถามต่อไปทุกขั้นตอนของการตรวจค้นและก็ควบคุมตัวดำเนินการไปด้วยความรอบคอบภายใต้หลักนิติธรรมความยุติธรรมและคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องสงสัยอย่างเคร่งครัดโดยเจ้าหน้าที่ค่ะได้เปิดโอกาสให้ญาติและผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบกระบวนการอย่างใกล้ชิดทางนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งรัดติดตามความคืบหน้าในทุกคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างจริงจังโดยจะดำเนินการทุกคดีที่เกี่ยวข้องด้วยความจริงจังรอบคอบและไม่เลือกปฏิบัติเพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมทางนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ะก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะหากพบบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนที่ในพื้นที่นะคะก็สามารถแจ้งได้ที่เบอร์สายด่วนกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าหนึ่งสามสี่หนึ่งและหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้งผู้ที่ให้การสนับสนุนและกระทำความผิดด้วยวิธีการต่างๆเช่นนำนำมาการนำมาซ่อนเร้นค่ะแล้วก็การให้การสนับสนุนที่พักพิงหรือสนับสนุนเสบียงอาหารจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดเก้า ต้องวางระวังโทษนะคะจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ